เกิดอะไรขึ้นในเบลารุสครับศึกนี้ใหญ่หลวงครับวันนี้อาจารย์โตวิเคราะห์ครับช่วง Law and Order ครับ มาดูว่าเราจะแก้ปัญหานายทุนผูกขาดอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อน ในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ Official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับเหมาะกับทุกท่านที่ต้องการ ข้อมูลข่าวสาร ที่รู้ลึกวิเคราะห์เจาะจริงนั่นเอง นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับ อย่าลืมปรึกษาเรา สิตามัน Law and Consultants ครับ สถานการณ์อีกสมรภูมิหนึ่งที่น่าสนใจและผมคิดว่า พี่น้องประชาชนคนไทยอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องรู้เบื้องลึกเบื้องหลังก็คือสถานการณ์การประท้วง ชุมนุม ในประเทศเบลารุสนะครับ เบลารุสนั้นก็ถือว่าเป็นดินแดนกันชนระหว่าง สหภาพยุโรปพันธมิตรตะวันตกนะครับและก็ รัสเซียนั่นเองครับ ซึ่งนะครับเบลารุสนี่นะครับในโลกตะวันตกเขาเรียกว่าเป็น the last dictator ครับเป็นประเทศที่มีการปกครอง ประชาธิปไตยก็จริงนะครับแต่ยังมีลักษณะเป็นเผด็จการตั้งแต่ปี 1994 ก็คือมีนายอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกครับเป็นประธานาธิบดีครับ ในเชิงภูมิศาสตร์นั้นนะครับเบลารุสนั้นถือว่าเป็นทางผ่านนะครับ ในแง่ของการทหารนั้นถือว่าเป็นดินแดนที่มีการเดินทัพบ่อยที่สุดไม่ว่าจะเกิดศึกสงครามใด ก็คือเป็นทางผ่านของกองทัพตะวันตกไปตะวันออกตะวันออกมาทางตะวันตกครับ และในอดีตครับเมืองหลวงของเบลารุสอย่างเมืองมินสก์นั้นถือว่ามีความผูกพัน กับสหภาพโซเวียตอย่างแน่นแฟ้นครับ อย่างไรก็ตามครับสภาพความเป็นเมืองผ่านของมินสก์ของเบลารุสนั้นนะครับ ก็ทำให้เบลารุสนั้นต้องพึ่งพาปัจจัยจากภายนอกมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับรัฐบาลของลูคาเชนโกนั้นเป็นรัฐบาลที่ pro สหภาพโซเวียตเก่านะครับก็คือ pro รัสเซียนั่นเอง แล้วก็เศรษฐกิจต่างๆของเบลารุสนั้นทุกวันนี้นะครับยังพึ่งพารัสเซียเป็นจำนวนมากครับโดยการค้าของเบลารุสกว่า 40% นั้นนะครับอยู่ในมืออยู่ในการควบคุม ของรัสเซียนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับ ปริมาณการผลิตน้ำมันการพึ่งพาน้ำมันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลั่นน้ำมันการส่งน้ำมันต่างๆเนี่ยของเบลารุสนะครับ ยังอยู่ในการควบคุมของรัสเซีย ถึง 50% ครับโดยมีเมืองสำคัญในการกลั่นน้ำมันก็คือเมืองมาเซียและเมืองโนโวโพล็อกนั่นเอง นั่นหมายความว่าณเวลานี้ครับ เบลารุสนั้นพึ่งพารัสเซียอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามครับมันก็ได้เกิดแรงกดดันนะครับในการประท้วงนะครับก็คือฝ่ายค้านนั้นนะครับดำเนินนโยบายที่เรียกว่า nationalization นะครับก็คือการฟื้นฟู ชาตินิยมนะครับ กลับมาเพื่อลดการพึ่งพารัสเซียนั่นเองครับ แต่การเจรจาที่ผ่านมานะครับระหว่างรัสเซียกับเบลารุสนั้นนะครับเริ่มประสบปัญหาติดขัดครับ การเจรจาในเรื่องน้ำมันการเจรจาในเรื่องของการที่รัสเซียให้เงินกู้ยืมกับเบลารุสนั้น เริ่มติดขัดแล้วก็รัฐบาลของนายลูคาเชนโกเองนะครับ จริงๆแล้วแม้ว่าจะโปรรัสเซียแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับผู้ประท้วงก็พยายามนะครับที่จะลดการพึ่งพารัสเซีย ซึ่งเหตุนี้เองครับทำให้มหาอำนาจครับ อย่างสหรัฐอเมริกาแทรกกลางเข้ามานะครับโดยเมื่อปีที่แล้วครับนายไมค์ปอมเปโอ Secretary of State ของสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้มาเยือนเบลารุสครับตามสูตรครับเมื่อเกิดรอยร้าวระหว่างปูตินกับลูคาเชนโก ขึ้นมาครับปอมเปโอก็แทรกเข้ามาทันทีนั่นเอง นะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเราวิเคราะห์บทบาทของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนั้นนะครับลูคาเชนโกนั้นอยู่ตรงกลางระหว่างสหภาพยุโรปกับรัสเซีย ลูคาเชนโกนั้นไม่ต้องการนะครับพึ่งพิงรัสเซียมากจนเกินไปและก็ไม่ต้องการที่จะเป็นยุโรปมากจนเกินไปเพราะลึกๆแล้วลูคาเชนโกนั้นอยู่ในอำนาจมาตั้งแต่ปี 1994 นั้น ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากมอสโกนั่นเองครับ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวครับการที่อเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนั้นนะครับร่วมไม้ร่วมมือกับรัสเซียซึ่งเป็นส่วนใหญ่แน่นอนครับตามนโยบายของรัสเซียเขาต้องขยายดินแดนออกมาทางตะวันตกให้มากที่สุดครับเพื่อค้ำยันอำนาจของเนโตและก็สหภาพยุโรปครับ ดินแดนเบลารุสซึ่งอยู่ในเงื้อมเงาอำนาจของรัสเซียนั้นมันก็ไปกระทบกับประเทศอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศโปแลนด์นั่นเองครับซึ่งติดกับเบลารุสทางด้านตะวันตกครับ โปแลนด์เองทุกวันนี้ครับก็ให้การสนับสนุน พวกชาตินิยมนะครับที่ต้องการปลดแอกพวกที่ออกมาประท้วงขับไล่ประธานาธิบดีลูคาเชนโกที่กำลังเกิดขึ้นนี่แหละครับก็ในโปแลนด์ก็มีการตั้งสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์และก็คอยให้ข้อมูลนะครับสนับสนุนพวกชาตินิยมดังนั้นครับในเบลารุสทางตะวันตกในเวลานี้จึงโน้มเอียงมาทางสหภาพยุโรปมากกว่าลูคาเชนโกนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับโปแลนด์นั้นกลัวอิทธิพลของรัสเซียและเบลารุสอย่างยิ่งครับเพราะอะไรครับเพราะว่ารัสเซียกับเบลารุสนั้นมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นไปถึงขั้นที่มีสนธิสัญญาจัดตั้ง Union State ครับระหว่างรัสเซียกับเบลารุสครับโดยจะมีความร่วมมือกันระหว่างสองชาตินี้ก็คือเบลารุสกับรัสเซียทั้งในเชิงเศรษฐกิจในเชิงการทหาร นั่นหมายความว่าณเวลานี้ครับสิ่งที่รัสเซียกำลังกระทำในภูมิภาคอดีตสหภาพโซเวียตในภูมิภาคยุโรปตะวันออกก็คือการฟื้นฟู ความคิดแบบสหภาพโซเวียตแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ มาในรูปแบบของการทำสนธิสัญญาทำ Economic Free Zone เขตการค้าเสรีซึ่งเลียนแบบสหภาพยุโรปและคาดว่ารัสเซียจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกับประเทศในกลุ่มคอเคซัสนะครับยูเครนเบลารุสและก็ลิทัวเนียในกลุ่มบอลติกรัสเซียก็พยายามจะ ฟื้นฟูอำนาจของตนเองสิ่งนี้ครับทำให้ประเทศกันชนทางด้านตะวันตกก็คืออย่างประเทศโปแลนด์นั้นหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งครับ อย่างไรก็ตามครับประธานาธิบดีลูคาเชนโกนั้นเมื่อถูกรัสเซียนะครับตัดน้ำมันนะครับถูกรัสเซียลดการสนับสนุนทางการเงินครับเหตุการณ์ก็ซับซ้อนไปอีกครับเมื่อลูคาเชนโกก็ไปดึงจีนเข้ามาเกี่ยวข้องครับโดยลูคาเชนโกนั้นเมื่อรัสเซียไม่มีเงินสนับสนุนให้นะครับลูคาเชนโกก็ไปยืมจีนครับโดยไปยืมมาถึง500 million US ดอลลาร์ด้วยกัน นะครับอีลุงตุงนางเข้าไปอีกมีจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับนอกจากนี้ครับ EU เองก็เข้ามาแทรกครับ EU เมื่อเห็นว่ารัสเซียพยายามจะเข้ามามีอิทธิพลในยุโรปตะวันออกในเบลารุสยูเครนและก็ทะเลบอลติกครับณเวลานี้ EU ก็ปล่อยหมัดเด็ดครับโดย EU นั้นเริ่ม นะครับทำความตกลงระหว่าง EU กับประเทศโพสต์โซเวียตนะครับก็คือพวกเบลารุสยูเครนพวกคอเคซัส นะครับอย่างอาเซอร์ไบจันนะครับอาร์เมเนียพวกนี้เป็นต้นนะครับก็เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างอิทธิพลของ EU กับประเทศโพสต์โซเวียตต่างๆนั่นเองครับ ซึ่งโดยสรุปครับเรื่องราวในเบลารุสนั้นแกนกลางของเรื่องก็คือลูคาเชนโกครับที่ pro รัสเซีย ฝ่ายที่ออกมาต่อต้านลูคาเชนโกก็คือต้องการกำจัดอิทธิพลของรัสเซีย แล้วก็สร้างชาติเบลารุสนะครับเป็น nationalist ครับ มีสองฝ่ายอยู่ด้านในนั่นเอง ฝ่ายที่เข้ามาแทรกเพิ่มเติมก็คือโปแลนด์เพราะว่าโปแลนด์กลัวอิทธิพลของรัสเซียที่ขยายผ่านทางเบลารุสและก็เมืองสำคัญก็คืออีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองคาลินินกราดซึ่งเป็นเมืองของรัสเซียที่อยู่นอกประเทศรัสเซียนะครับและโปแลนด์ก็เป็นดินแดนที่แซนด์วิชระหว่างคาลินินกราดกับเบลารุสนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับความสัมพันธ์ระหว่างลูคาเชนโกกับปูตินนั้นก็ไม่ได้ราบรื่นครับก็เป็นเหตุให้มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซงอีก และในความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นดังกล่าวนะครับลูคาเชนโกต้องพึ่งพารัสเซียเยอะเกินไปลูคาเชนโกก็เล่นสองหน้าครับไปยืมเงินจากจีนอีกนั่นเอง แล้วนอกจากนี้ครับ EU ก็กลัวอิทธิพลของรัสเซีย ก็แทรกเข้ามาพยายามทำข้อตกลงกับประเทศในโพสต์โซเวียตนั่นเองครับเหตุการณ์ในเบลารุสนี่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมมันเกิด ศึกทางการเมืองเวลานี้ในเบลารุสครับ สำหรับท่านที่เรียน Trade in Crisis ครับสมัครมาได้ครับราคาคอร์ส 4,000 บาทครับผมเรียนให้ท่านทราบว่าคอร์สผมเนี่ยเวลาทองขึ้นเนี่ยนะครับคนจะมาสมัครเยอะทั้งที่จริงๆแล้วการสมัครเรียนก่อน รู้ปัจจัยก่อน ต่างหากครับคือสิ่งที่ดีเพราะว่าในการเทรดต่างๆนั้นแน่นอนครับคุณต้องเข้าไปตอนที่สินทรัพย์นั้นมีราคาถูกนะครับแล้วรอให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจนเกิด กำไรขึ้นมาได้นั่นเองนี่พูดกันตรงๆเลยนะครับสมัครมากันครับ Trade in Crisis คอร์สนี้คอร์สที่3แล้วถ้าไม่แน่จริงคงไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ครับที่ Line ID KS 185202 KS 185202ครับท่านที่มีกำลังทรัพย์น้อยก็จ่ายตามกำลังครับท่านที่ไม่มีเงินครับผมก็ให้เรียนฟรีครับ ช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มาพูดเรื่องนายทุนผูกขาด นะครับ สังคมไทยเวลานี้พูดถึงเรื่องอะไรที่ล่อแหลมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสถาบันแล้วก็ในเรื่องของนายทุน ผมเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้ครับว่าสังคมตะวันตกนั้นนะครับ เขา แก้ปัญหานายทุนโดยวิธีการผิดๆมาแล้วนะครับก็คือการปฏิวัติโค่นล้มปฏิวัติคอมมิวนิสต์นั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เกิดระบบที่เลวร้ายยิ่งกว่าครับ แต่ในโลกทุกวันนี้ครับการแก้ปัญหาเรื่องนายทุนผูกขาดนั้นเขาทำอย่างเป็นวิทยาศาสตร์โดยใช้กฎหมายเนี่ยแหละครับ กฎหมายดังกล่าวก็คือกฎหมายการแข่งขันทางการค้าครับซึ่งมีพื้นฐานมาจากหลักการในทางเศรษฐกิจโดยเขาเข้าไปดูพฤติกรรมครับ ของบริษัทต่างๆว่าทำไมมันเกิดการผูกขาดแล้วก็ค้นหาสาเหตุครับ สาเหตุในเชิงโครงสร้างก็คือมีการควบรวมกิจการต่างๆเข้ามาเป็น holding company มาตรการที่เคยใช้ในสหรัฐอเมริกาสมัยของรูสเวลต์เป็น antitrust law นั้นก็คือออกมาตรการมาไม่ให้มีการควบรวมกิจการจนใหญ่เกินไป ประเด็นต่อมาครับการผูกขาดเกิดจากพฤติกรรมครับที่เรียกว่า behavioral นะครับ ก็คือพฤติกรรมการตุกติกต่างๆนะครับทำให้เกิดการผูกขาดผมยกตัวอย่างเช่นในอดีตครับ จอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นสามารถผูกขาดตลาดน้ำมันได้เพราะว่าจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์ไปตกลงกับคอร์เนเลียสเวนเดอร์บิลต์ครับ เจ้าพ่อรถไฟว่าบอกว่าให้ขนน้ำมัน โดย ขนให้บริษัท Standard Oil นะครับรายเดียวเท่านั้นนะครับพฤติกรรมแบบนี้ครับพฤติกรรมในการเข้าไปตุกติกโดยบอกให้แวนเดอร์บิลต์มาขนน้ำมันให้กับตัวเองคนเดียวนี่แหละ นะครับ คือพฤติกรรมที่นำไปสู่การผูกขาดนั่นเองซึ่งก็ต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุมต้องมีกรรมการการแข่งขันทางการค้าระดับชาติเข้ามาเหมือนผู้ตัดสินครับในการที่จะให้ใบเหลืองใบแดงแล้วก็บอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้ครับดังนั้นในเรื่องการแก้ปัญหานายทุนผูกขาดเนี่ยผมเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าเราไม่ใช้หลักวิชาการไม่ใช้หลักความรู้แล้ว เราก็จะเดินไปผิดทางแบบที่เคยเกิดขึ้นในการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ในรัสเซียที่ต้องการโค่นล้มนายทุนครับหนทางที่ดีที่สุดครับไม่ใช่ทั้งปล่อยให้เกิดการผูกขาดแล้วก็ไม่ใช่ทั้งปล่อยให้เกิดการโค่นล้มจนพินาศวอดวายย่อยยับหนทางที่อยู่ตรงกลางที่สุดก็คือการใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้ามาปรับสมดุลทำให้การแข่งขันเป็นไปได้แล้วก็ price mechanism กลไกราคาทำงานได้ในจุดสมดุลและประชาชนก็จะได้รับประโยชน์นั่นเองครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ พบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราตัวอ่อนได้ใหม่ครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ